กรรมคืออะไร รวมไว้ให้เล่มนี้นะหนังสือที่รวมเรื่องของกรรมเพื่อการแก้กรรมสิ้นกรรมดับกรรมที่ถูกต้อง <coughs> เราอยากจะแก้กรรมอยากจะสิ้นกรรมพ้นจากเวรจากกรรมทั้งหลายต้องรู้จักหน้าตาของกรรมก่อนว่ากรรมมันคืออะไรเหมือนพระองค์เปรียบเหมือนบุรุษต้องการพบนางกัลยาณีในชนบทหญิงงามในชนบทก็เข้าไปในเมืองหาชาวบ้านก็ถามว่าท่านมาหาใครบอกอยากมาหาหญิงงามชื่ออะไรเหรอไม่รู้เหมือนกันโคตรอะไรนามสกุลอะไรไม่รู้สูงหรือต่ำไม่รู้ดำหรือขาวไม่รู้อ้วนหรือผอมก็ไม่รู้ถามอะไรก็ไม่รู้แล้วจะหาเจอไหมไม่เจอโยมอยากจะแก้กรรมแต่ยังไม่รู้จักเลยกรรมคืออะไรบางคนคิดว่ามีเจ้าเวรในกรรมใหญ่โตสั่งดลบันดาลให้คนนั้นเป็นนั้นเป็นนี้เข้าใจผิดพระเจ้าบอกนะเพราะพระผู้มีพระภาคตรัสว่าไม่มีใครบันดาลปฏิเสธพราหมณ์ทั้งหลายที่เขาเชื่อว่ามีอิศวรบันดาลมีพรหมบันดาลซึ่งพระศาสดาตรัสไว้หลายพระสูตรมาเรามาเข้าใจเรื่องกรรมก่อนเรื่องกรรมเนี่ยพระองค์บอกกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบอย่างแรกคืออะไรกรรมคืออะไรข้อแรกเลยพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเจตนาคือกรรมนะเดี๋ยวจะอธิบายว่าเจตนาเป็นอย่างไรนะมันโยงไปถึงเรื่องจิตมโนวิญญาณด้วยอันที่สองเหตุเกิดของกรรมนิทานสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะผัสสะสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เป็นเหตุเกิดของกรรมข้อต่อมาควรรู้อะไรอีกเรื่องกรรมควรรู้เวมัตตตาแห่งกรรมแปลว่าความมีประมาณต่างๆของกรรมกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดามีต่อมาควรรู้เรื่องอะไรควรรู้เรื่องวิบากของกรรม <coughs> วิบากของกรรมที่ควรรู้เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขของเวลาคือวิบากที่ส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันวิบากที่ส่งผลในอุปปัชชะคือเวลาถัดมาและวิบากที่ส่งผลในอปละปริยายะเวลาถัดต่อมาอีก3ระดับจะมีวิบากของกรรมอีกแบบหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในสวดอจินไตยเรื่องที่ไม่ควรคิดคือเราไปทำอะไรมาแล้วได้รับผลอะไรเช่นว่าเราไปฆ่าสัตว์มาแล้วเราจะได้รับผลอะไรอันนี้จะมีแต่พระผู้มีพระภาคเท่านั้นที่ทราบซึ่งท่านจะตรัสบอกเอาไว้เช่นการฆ่าสัตว์นั้นถ้าทำเป็นปกตินะประจำสม่ำเสมอนั้นคือวิบากคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยถ้าเป็นวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่ออายุสั้นเบียดเบียนสัตว์เป็นไปเพื่อ ความมีโรคภัยไข้เจ็บมากอันนี้พระพุทธเจ้าทราบเท่านั้นดังนั้นท่านจัดไปอยู่ในกลุ่มอจินไตยเรื่องไม่ควรคิดถ้าคิดแล้วมีส่วนแห่งความวิปลาสวิสัยของพระพุทธเจ้าวิสัยของผู้ได้ฌานวิบากของกรรมเรื่องของโลกสี่เรื่องนี้ไม่ควรคิดแต่วิบากของกรรมที่เราควรทราบคือกรรมที่ทำแล้วส่งผลในปัจจุบันเวลาถัดมาเวลาถัดมาอีกข้อต่อไปคือความดับแห่งกรรมความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะกรรมนิโรธนะกรรมดับเพราะผัสสะดับถ้าผัสสะดับกรรมดับผัสสะเกิดกรรมเกิดเห็นไหมกรรมก็มีการเกิดการดับ เราเริ่มทราบละเนี่ยเริ่มทราบเล็กๆละนิดหนึ่งข้อสุดท้ายข้อที่6พระศาสดาตรัสว่าวิธีการเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมนะพระองค์ตรัสว่าอริยะอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมอริยะคือประเสริฐอัฏฐังคือ8คิกมรรคแปลว่าหนทางหนทาง8ทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือกัมมะกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมโดยตรงมรรคมีองค์8นั้นมีอะไรสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ2ข้อแรกสงเคราะห์ในเรื่องปัญญาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสงเคราะห์ในเรื่องของศีลสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสงเคราะห์ในเรื่องของสมาธิ2ข้อแรกเป็นปัญญา3ข้อกลางเป็นศีล3ข้อท้ายเป็นสมาธิในเสขสูตรจะเรียงศีลสมาธิปัญญาในพระสูตรที่ตรัสมรรคมีองค์8จะเรียงปัญญาศีลสมาธิ นี้คือวิธีดับกรรมตรงๆมรรคมีองค์8ถูกย่อเหลือ2คือสมถะและวิปัสสนาสามารถย่อได้เหลือหนึ่งเดียวคืออานาปานสติกระทำอานาปานสติแล้วอะไรพร้อมมูลขึ้นมาบ้างสติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8โพธิปักขิยธรรม37ถูกกระทำขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนะดังนั้นง่ายๆในการที่จะดับกรรมคือการเจริญมรรค8หรือเพียงนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกของเรากรรมกำลังจะหมดไปแล้วกรรมกำลังจะสิ้นไปแล้วและนี่คือวิธีของพระศาสดาของเราซึ่งให้ผลจริงไม่มีการไม่ให้ผลและเราทุกคนทำได้นะเราทุกคนทำได้ และให้ผลจริงทีนี้กรรมเป็นอย่างไรพระองค์บอกว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหอวิชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังหีนายะธาตุ ยาวิญญาณังปฏิทิตังเอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติบอกอานนท์กามภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละพระสูตรนี้ตรัสตอบกับพระอานนท์ในเรื่องของการที่พระอานนท์ถามว่าภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระเจ้าค่ะพระองค์เริ่มอธิบายตั้งแต่ว่ากรรมคืออะไรแล้วเหตุเกิดมันมาอย่างไงจนกระทั่งมาเป็นภพสั้นๆแค่นั้นเองกรรมังเขตตังคืออะไรเขตตังแปลว่าผืนนาหรือไร่นากรรมคือผืนนาวิญญาณังพีชังวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืชนะอวิชชานิวรณานังอวิชชาแปลว่าความไม่รู้นิวรณานังแปลว่าเครื่องกั้นสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดตัณหาคือความอยากสัญโยชนานังแปลว่าเครื่องผูกความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดมีความอยากเป็นเครื่องผูกหีนายะธาตุยาธาตุอันซามวิญญาณังปฏิทิตังวิญญาณไปตั้งอยู่ปฏิทิตังทิติทิตังแปลว่าตั้งอยู่ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่เอวังอายติงปุนัพภวาพินิพติโหติภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วอานนท์กามภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละนะดังนั้นกามภพเกิดมาจากการที่วิญญาณไปปฏิทิตังในกามธาตุกามธาตุนั้นคือหีนายธาตุยาธาตุอันซามซึ่งธาตุอันซามคือกามธาตุกามธาตุนั้นถูกแบ่งเป็นสามกามคือกามเลวกามปานกลางกามปราณีตกามเลวก็ต่ำกว่ามนุษย์ลงไปกามปานกลางปณีมัชฌิมายะมัชฌิมากามมานั่นคือกามของมนุษย์กามปราณีตปณีตากามมานั่นคือกามของเทวดากามภพหรือเรียกอย่างว่าทิพพากามา กามอันเป็นทิพย์ <coughs> ทั้งหมดนี้ใช้พระสูตรทั้งหมดเป็นแต่เพียงหยิบ keyword ของพระสูตรนั้นมาให้พวกเราได้ทราบพระสูตรนี้รวบรวมอยู่ในผังของสกทาคามีและผังของจิตมโนวิญญาณซึ่งใช้ประมาณ25พระสูตรในจิตมโนวิญญาณนั้นมาเชื่อมโยงเรียงร้อยกันในพระสูตรสกทาคามีก็ใช้จำนวนหลายสิบพระสูตรรูปภพอรูปภพเช่นเดียวกันภพมีแค่3เท่านั้นกามภพรูปภพอรูปภพเมื่อกี้ท่านตรัสตอบพระอานนท์ไปแล้วเรื่องกามภพรูปภพก็พูดเหมือนกันเป๊ะเปลี่ยนแค่คำเดียวว่าจากหีนายะธาตุยาเป็นมัชฌิมายะธาตุยาคือธาตุปานกลางวิญญาณังปฏิทิตังเอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้วเพราะธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่บอกอานนท์รูปภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ส่วนอรูปภพก็เปลี่ยนเรื่องของผืนนาพยัญชนะอื่นเหมือนเดิมหมดตรัสบอกแค่ว่าปณีตายะธาตุยาวิญญาณังปฏิทิตังนะรูปภพอรูปภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้วิญญาณไปตั้งอยู่ในอรูปธาตุดังนั้นธาตุสามธาตุเลวธาตุปานกลางธาตุปราณีตคือกรรม กรรมคือธาตุตามธรรมชาติที่วิญญาณไปตั้งไปรับรู้ <coughs> เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอะไรนะวิญญาณไปตั้งอาศัยเท่านั้นการตั้งอาศัยของวิญญาณนั้นพระผู้มีพระภาคขยายนัยยะเพื่อให้เราเข้าใจมาเทียบเคียงถึงขันธ์ห้าว่าไอ้ธาตุสามธาตุอันสามธาตุปานกลางธาตุประณีตนั้นมันคืออะไรในขันธ์ห้ามันคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนั่นเองพระองค์อธิบายในเรื่องของการตั้งอาศัยของวิญญาณเมื่อกี้พระองค์บอกว่าวิญญาณไปปฏิทิตังในธาตุอันสามใช่ไหมธาตุปานกลางธาตุประณีตนะในพระสูตรนี้พระองค์บอกว่าวิญญาณไปปฏิทิตังในรูปเวทนาสัญญาสังขารเห็นนะปรับมุมนิดเดียวสี่ขันธ์นี้เป็นที่ตั้งของวิญญาณเหมือนกันสี่ขันธ์นี้เป็นที่ตั้งของวิญญาณพระองค์จะเปรียบสี่ขันธ์นี้เหมือนปฐวีธาตุสี่ขันธ์นี้จะถูกเรียกว่าจัตตโสวิญญาณทิติโยสี่วิญญาณที่ตั้งสี่คืออะไรคือรูปเวทนาสัญญาสังขารพระองค์ค่อยๆอธิบายทีละตัวพระองค์บอกว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้นะวิญญาณที่ประกอบด้วยอาหารอย่างนี้พระองค์เรียกว่าวิญญาณังสาหารังเป็นวิญญาณที่ประกอบด้วยอาหารอาหารคืออะไรอาหารคือปฐวีธาตุกับอาหารคืออาโปธาตุคือน้ำที่พระองค์เปรียบเหมือนนันทิราคะนันทิราโคเปรียบเหมือนอาโปธาตุเมื่อวิญญาณประกอบด้วยปฐวีธาตุและอาโปธาตุวิญญาณนั้นย่อมเจริญงอกงามไพบูลย์เหมือนเมล็ดพืชนั้นได้ผืนนาปฐวีธาตุกับได้น้ำคืออาโปธาตุเมล็ดพืชย่อมเติบโตได้จึงเรียกว่าตรงนี้เป็นวิญญาณังสาหารังเป็นวิญญาณที่มีองค์ประกอบสองอันคือดินกับน้ำใช่ไหม เมล็ดพืชนี้พระองค์จะใช้คำว่าปัญจพีชชาตานิพืชสดทั้งห้าคือพืชที่เกิดจากรากต้นผลยอดเมล็ดนี้คืออุปมาที่ทรงอธิบายการตั้งอาศัยของวิญญาณในขันธ์ทั้งสี่ซึ่งเป็นการขยาย จากคำว่าผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดีมาสู่เรื่องของขันธ์ห้าใช้คำว่าตั้งเหมือนกันเห็นนะพระสูตรเมื่อกี้บอกว่าผืนนาเลววิญญาณไปตั้งผืนนาปานกลางวิญญาณไปตั้งผืนนาดีวิญญาณไปปฏิทิตังตรงนี้ก็ใช้ปฏิทิตังเหมือนกันรูปวิญญาณไปปฏิทิตังเวทนาวิญญาณไปปฏิทิตังสี่ขันธ์นี้สี่ตัวนี้พระองค์จึงเรียกว่าจัตตโสวิญญาณทิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่วิญญาณตั้งตรงไหนตรงนั้นคือภพวิญญาณตั้งตรงไหนตรงนั้นคือภพ ที่ตั้งของวิญญาณดังนั้นที่ตั้งของวิญญาณจะถูกเรียกได้สองลักษณะคือภพหรือกรรมและกรรมก็ถูกเรียกด้วยสองลักษณะคือกรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนาเพียวๆหรือสี่ขันธ์เพียวๆไม่มีอย่างอื่นแต่ผืนนานั้นถ้าไม่มีวิญญาณไปตั้งไม่มีการรู้แจ้งไปรับรู้ผืนนานั้นเท่ากับไม่มีขันธ์มีสี่ถ้าวิญญาณไปตั้งขันธ์ไหนขันธ์อื่นเท่ากับไม่มีในสี่ขันธ์นี้จะมีเมื่อวิญญาณไปรับรู้หรือไปตั้งอาศัยไปรู้แจ้งธาตุที่มีวิญญาณไปรู้แจ้งจะถูกเรียกว่าเจตนาดังนั้นในพระสูตรที่พระองค์ตรัสบอกกับพระอานนท์เรื่องของวิญญาณไปตั้งในผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดีนั้นพระองค์ขยายออกไปโดยบทพยัญชนะเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่พระองค์ไม่ใช้คำว่าวิญญาณังปฏิทิตังแต่พระองค์ใช้คำว่าเจตนาปฏิทิตาปัฏฐนาปฏิทิตาเจตนาไปตั้งปัฏฐนาแปลว่าปรารถนาไปตั้งเจตนา ปฏิทิตาปัฏฐนาปฏิทิตาสองคำนี้ใช้แทนคำว่าวิญญาณังปฏิทิตังพระองค์ดึงคำว่าวิญญาณังปฏิทิตังออกใส่คำว่าเจตนาปฏิทิตาปัฏฐนาปฏิทิตาเข้าไปในธาตุอันซามธาตุปานกลางธาตุปราณีตบทพยัญชนะที่เหลือล็อกตรงกันเหมือนเดิมเป๊ะไม่เปลี่ยนนี่คือลักษณะของการเชื่อมโยงพระสูตรที่คนเดียวในโลกที่ทำได้คือพระพุทธเจ้าท่านจะให้เราเข้าใจเรื่องอะไรท่านจะล็อกคำพูดนั้นไว้และเปลี่ยนเฉพาะบทพยัญชนะที่ต้องการให้เข้าใจต้องการให้รู้ว่าวิญญาณไปตั้งคือเจตนาไปตั้งท่านก็จะดึงคำนี้ออกคำเดียวแล้วใส่คำว่าเจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้งเราก็จะรู้ละอ๋อมันคืออันเดียวกันเพราะบทพยัญชนะอย่างอื่นเหมือนเดิมทุกอย่างนะนี่คือความสามารถของศาสดาเราคนเดียวในโลกที่ทำได้นะดังนั้นถ้าเรายิ่งทราบพระสูตรมากเราจะเปิดธรรมที่ถูกปิดคือพระสูตรจะเชื่อมโยงเชื่อมโยงขยายขยายไปเราจะรู้ข้อธรรมมากขึ้นมากขึ้นภาพของพระธรรมเราจะเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเชื่อมโยงมาสู่พระสูตรที่พระองค์ตรัสว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ6อย่าง ที่พระองค์บอกข้อแรกคือเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมนั่นคือเจตนาไปตั้งในอารมณ์ใดนั่นคือกรรมดังนั้นขันธ์ทั้งสี่จึงเป็นกรรมเป็นที่ตั้งของวิญญาณและเป็นผืนนาเลวปานกลางผืนนาดีถ้าพูดโดยนัยยะของขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารดังนั้นเรารู้จักหน้าตาของกรรมแล้วว่ากรรมจริงๆก็คือธาตุตามธรรมชาติสี่ตัวคือรูปเวทนาสัญญาสังขารที่เปรียบเหมือนปฐวีหรืออีกพระสูตรหนึ่งเปรียบเหมือนเขตตังคือไร่นาไร่นาผืนนาหรือปฐวีอันเดียวกันเห็นนะนี่คือความเชื่อมโยงของพระสูตรอย่าเปลี่ยนอุปมาพระพุทธเจ้าเด็ดขาดเปลี่ยนอุปมาปุ๊บจะไม่เชื่อมโยงกันทันทีต้องคงล็อกอุปมาเดิมไว้เพราะอุปมาหนึ่งอุปมาของพระองค์เนี่ยเชื่อมไปหลายเรื่องหลายพระสูตรมากและมีแง่มุมที่ลึกซึ้งปราณีตนะนี่จึงเป็นเหตุให้พระองค์บอกว่าอย่าบัญญัติเพิ่มและอย่าเพิกถอนคำของพระองค์ดังนั้นถ้าเราเนี่ยเข้ามาศึกษาคำของพระองค์อย่างละเอียดเราจะเริ่มเห็นว่าโอ้โหพระเจ้าพูดจริงมากเลยเราจะไม่กล้าแตะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรคำพระองค์เราจะคงเดิมเอาไว้มีแต่เราเท่านั้นที่จะเข้าไปเสพคบคำของพระองค์ให้ลึกซึ้งปราณีตเสพคบให้มากแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิให้มากอย่างนี้แล้วเราจะเข้าใจธรรมะทุกเรื่อง ทีนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วว่ากรรมคือตัวสี่ธาตุหรือตัวสี่ธาตุที่มีวิญญาณไปปฏิติตังไปตั้งอาศัยซึ่งถูกเรียกว่าเจตนา พระองค์เชื่อมโยงไปสู่ตัวบุคคลเลยที่กำลังนั่งอยู่อย่างนี้ที่กำลังคิดนึกเรื่องใดก็ตามนะจำได้ไหมว่าพระองค์ตอนบอกคำว่าผืนนาเนี่ยที่พระองค์บอกว่าภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วพระองค์จะใช้คำว่าปุนัพพวาพินิพพตินะปุนะแปลว่าซ้ำภวาภวะคือภพพิคือภัยที่น่ากลัวนิพพตินิพพตะแปลว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วโหติแปลว่าได้เป็นนะปุนัพพวาพินิพพติโหตินะภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วคำว่าปุนัพพวาพินิพพตินำมาใช้ในตัวนี้อีกอันหนึ่งคือพระสูตรที่พระองค์กำลังชี้ไปที่ตัวมนุษย์เลยแต่ละคนเนี่ยบอกภิกขุทั้งหลายถ้าบุคคลเนี่ยกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่ออารมณ์มีอยู่การตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีใช้คำเดียวกันเป๊ะเลยคือใช้ ปุนัพพวาพินิพพติโหตินะภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้วทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดก็ตามเท่ากับว่าทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดภพใหม่เกิดตลอดเวลาภพจึงไม่ใช่แค่เราเปลี่ยนรูปร่างจากมนุษย์ไปเป็นเทวดาไปเป็นเดรัจฉานเปรตวิสัยแต่มันคือการที่จิตของเราไปรับรู้อะไรภพใหม่เกิดเวลานั้นเรียบร้อยแล้วเห็นไหมภพชาติจึงเกิดตลอดเวลาที่เรายังไม่ตายยังไม่กายสัพเพทาคือกายยังไม่แตกทำลายวิญญาณไปปฏิทิตังไปตั้งตรงไหนเจตนาไปตั้งตรงไหนความปรารถนาไปตั้งตรงไหนภพใหม่เกิดเรียบร้อยแล้วภพใหม่เกิดแล้ววิญญาณมีที่ตั้งแล้วนั่นคือกรรมเกิดขึ้นแล้วพระองค์จึงบอกว่าผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมผัสสะของอะไรผัสสะของวิญญาณไปตั้งในขันธ์ทั้งสี่วิญญาณไปตั้งปั้งเนี่ยคือการกระทบคือผัสสะหรือสัมผัสพระองค์ปรับอุปมาอีกนิดหนึ่ง ค่อยๆตามดีๆเมื่อกี้เมล็ดพืชกับผืนนาตอนนี้จะเป็นแสงกระทบฉากนะแสงกระทบฉากคือการที่วิญญาณไปตั้งในผืนนาหรือการที่แสงไปตั้งบนฉากเหมือนกันพวกเราเห็นแสงสีเขียวตรงกระดาษไหมเห็นพระผู้มีพระภาคทรงอุปมาอย่างนี้ว่าเรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกหน้าต่างอยู่ตรงนี้ <coughs> มีฝาเรือนทางทิศตะวันตก สุริเยแสงแห่งดวงอาทิตย์นั้นส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกพระองค์ถามสาวกว่าแสงแดดเนี่ยบาลีใช้คำว่ารัศมีรัศมีจะปรากฏณที่ไหนสาวกบอกว่าปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าค่ะถูกต้องไหมพอดวงอาทิตย์ส่องมาปุ๊บนี่เห็นนะ แสงแดดรอยแดดก็มาอยู่ที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกใช่ไหม พระผู้มีพระภาคบอกอีกว่าภิกขุทั้งหลายถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ ถ้าฝาเรือนไม่มีเมื่อฝาเรือนไม่มีแสงแห่งดวงอาทิตย์รัศมีจะไปปรากฏที่ไหนสาวกบอกว่าไปปรากฏที่ดินพระเจ้าข้าใช่ไหม แล้วถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำพระเจ้าข้าเคยเห็นรอยแดดบนผิวน้ำไหมเคยพระองค์ถามต่อว่าแล้วถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกว่าอัปปติทิตังวิญญาณังแสงแดดหรือรอยแดดย่อมไม่ปรากฏพระเจ้าข้านั่นคือวิญญาณไม่มีที่ตั้งอาศัยถ้าไม่มีอารมณ์มารองรับรัศมีจะไม่ปรากฏถ้าไม่มีฉากมารอการกระทบถ้าอาตมาดึงเอากระดาษนี้ออกสีเขียวหายไปเห็นนะเอากระดาษมาขวางสีเขียวเกิดขึ้นสีเขียวเกิดขึ้นจากการกระทบของสองธาตุลำแสงสุริเย กับฉากนะฉากมีฝาเรือนมีดินมีน้ำฝาเรือนบาลีใช้คำว่าพิติดินคือปฐวีน้ำคืออาโปดังนั้นวิญญาณจะปรากฏได้ต้องมีการกระทบกันของสองธาตุ <coughs> วิญญาณจึงไม่ใช่อะไรที่ล่องลอยเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้าบอกเธอเข้าใจผิดเป็นความเห็นของสาติเกวัตบุตรว่าข้าพระองค์รู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าวิญญาณนี้นั่นแหละที่แล่นไปท่องเที่ยวไปพระผู้มีพระภาคบอกว่าโมฆบุรุษเห็นนะเรากล่าววิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากเว้นจากเหตุปัจจัยแล้ววิญญาณมิได้มีมิใช่หรือเหตุปัจจัยของวิญญาณคืออะไรนะเหตุปัจจัยการเกิดของวิญญาณคือนามรูปนะดังนั้นสีเขียวจะมีได้ต้องมีลำแสงมา <coughs> องค์ประกอบของผัสสะหรือสัมผัสหนึ่งครั้งพระองค์จะบอกมีสามหนึ่งลำแสงคือมโนสองฉากคือธรรมังและสีเขียวเมื่อกระทบกันคือมโนวิญญาณนะจากการรวมพระสูตร25พระสูตรเราสามารถได้คำตอบว่าจิตมโนวิญญาณนั้นคือสิ่งเดียวกันแต่เกิดกันคนละช่วงคนละขั้นตอนช่วงเป็นลำแสงที่ยังไม่กระทบช่วงนี้พระองค์เรียกมโนพอกระทบแล้วเกิดกริยาที่รู้แจ้งพระองค์เรียกวิญญาณและวิญญาณที่รู้อารมณ์ต่อเนื่องไปถูกเรียกว่าจิตเรียกว่าจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินพระองค์ใช้การผูกติดบาลีใช้คำว่าสัญโยคะแปลว่าผูกติดกับอารมณ์ขณะที่ผูกติดกับอารมณ์นั้นเธอจะมีสาราคะคือความพอใจอย่างแรงกล้าและนั่นคือเธอมีนันทิคือความเพลินนันทิความเพลินนั้นคือนันทิราคะคือความพอใจอย่างแรงกล้านั่นเองและนันทิราคะแปลว่าอุปาทานทุกครั้งที่จิตผูกติดกับอารมณ์เท่ากับเธอพอใจในอารมณ์นั้นเท่ากับเธอมีอุปาทานอุปาทานเท่ากับสังโยชน์ขณะนั้นเธอมีสังโยชน์มีเครื่องผูกให้ยึดติดอยู่กับธาตุนั้นๆแล้วเห็นนะทุกอย่างจึงอยู่ในตัวเราหมดเลยนี่แต่ถ้าบุคคลไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใดหรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่ออารมณ์ไม่มีอยู่การตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มีเมื่อวิญญาณไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้วไม่เจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีนะ <coughs> เมื่อภพไม่มีก็เท่ากับกรรมก็ไม่มีเมื่อกรรมไม่มีผืนนาไม่มีก็ไม่มีอะไรไปสร้างภพเมื่อภพไม่มีชาติก็ไม่มีเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้วดังนั้นเมื่อภพไม่มีชาติก็ไม่มีเมื่อชาติไม่มีชรามรณะก็ไม่มีเพราะสิ่งนี้เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นนะดังนั้นถ้าเราท่องปฏิจจสมุปบาทได้เราจะเข้าใจตรงนี้ทั้งหมดปฏิจจสมุปบาทนั้นถูกขยายมาจากคำว่าปฏิจจสมุปปนธรรมปฏิจจะคือเหตุสมุปปันคือเกิดธรรมคือธรรมเหตุเกิดของธรรมหรือธรรมที่เกิดแต่เหตุธรรมที่เกิดแต่เหตุนั้นมันมีหลักการอย่างไรพระองค์ตรัสไว้4บรรทัดเองจำง่ายๆนะพระองค์บอกว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อม มีนะถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป <coughs> บาลีก็คืออิมัสมิงสติอิทังโหติคือเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี